เออแล้วก็ผักนี่ก็คือพี่สาวปลูกไว้ให้นะครับ อุ้ย อุ้ย สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในช่องชาตรีกินแซ่บอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมากินของแซ่บๆกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะเป็นเมนู ยำไส้กรอก กุ้งสดครับแล้วก็มีนี้ด้วยนะ ไก่จ้อครับแล้วก็ผมยำไปด้วยเลยนะครับแล้วก็มีน้ำตรงนี้วันนี้ไม่ลืมอะไรกินเลยกินเลย หิวนะครับวันนี้กะจะไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะวันนี้กะจะแบบกินแบบว่ากินของดึกๆนะแต่เออจัดทั้งทีก็ จัดเป็นเซตใหญ่ไปเลยครับกินเลย อันนี้สั่งมานะ แล้วก็ผมก็มาใส่แบบไส้กรอกกับ ไก่จ้อแทนนะเองนะครับ มาครับคำแรก อืม อร่อย หอมคือดีมาก เออแล้วก็ผักนี่ก็คือพี่สาวปลูกไว้ให้นะครับ เนี่ยปลูกไว้ให้หมดเลยปลูกเอง สวยมาก อืม อืมนี่ ทุกอย่างผมต้มมาอันนี้ก็ต้มมานะ ต้มเอา หิววันนี้ไม่พูดมาก วันนี้ที่ไม่ลืมเพราะว่าของไม่ต้องเตรียมอะไรมากนะครับนี้สำเร็จรูปมาเนาะมันก็เลยแบบไม่ลืมเลยเลย อืม กุ้ง อืม แซ่บเหมือนเดิมร้านเนี้ย เฮ้ยวันนี้หิวมากเลยกินไวมาก โอ้ยเผ็ด ผมถ่ายนี่ประมาณสี่ทุ่มแล้วนะครับ หมาเลยหอนนิดหน่อย กุ้ง อืม ใครเคยกินหางกุ้งแล้วหางกุ้งปักเหงือกมั้งครับ ปักเพดานมั้งครับ ผมนี่ประจำนะ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำคัญกดกระดิ่งเพื่อติดตามรอชมคลิปต่อไปของผมนะครับสำหรับเมนูนี้ก็แซ่บมากๆแล้วก็ น้ำตาไหลนะครับเพราะว่าแซ่บจริงนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมกินหมดก็เดี๋ยวรอเผ็ดก่อนเอ้ยรอหายเผ็ดก่อนเดี๋ยวผมก็จะไปนั่งกินต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แซ่บอร่อยยามดึก บ๊ายบายครับ